มันมีอยู่สองคำคือคำว่าผู้นำกับผู้ตาม ความสำคัญแล้วมีส่วนเกี่ยวโยงกันยังไงครับผม เคยได้ยินแบบนี้ไหมว่าผู้นำจะประสบความสำเร็จได้ มันขึ้นอยู่กับทีมแล้วก็ผู้ตามของเขาด้วย คุณมีผู้นำที่เก่ง แต่คุณมีผู้ตามหรือทีมของคุณที่ไม่ดี คุณก็ไปได้ไม่ไกล จริง ๆ แล้วถ้าเกิดพูดในมุมนี้แล้วมันเป็นความจริงที่น้องมอง น้องคิดว่าอะไรสำคัญกว่ากันนะผม น้องเป็นผู้นำที่เก่งมาก แต่น้องตามไม่เป็นเลย น้องคิดว่าน้องจะเป็นผู้นำที่ดีได้ไหมครับ แต่ถ้าน้องเป็นผู้ตามที่ดีได้ วันนี้น้องคิดว่าน้องจะเป็นผู้นำที่ดีได้ไหมครับ แล้วอย่างนี้อันไหนสำคัญกว่ากันนะครับผม เพราะถ้าเกิดจะให้น้องฝึกทั้งเป็นการเป็นผู้นำแล้วก็ผู้ตามไปพร้อมๆกัน น้องปวดหัวแน่นอนครับ ดังนั้นถ้าเกิดจะให้น้องเริ่มฝึกกับสองคำนี้ น้องคิดว่าน้องจะเริ่มฝึกในการเป็นผู้นำหรือผู้ตามก่อนดีครับ เพราะว่าอะไรอะครับผม น้องจำเป็นต้องเป็นผู้ตามไหมครับผม ทำไมถึงจำเป็นอ่ะ เพราะว่าปัญหาเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นกับพวกน้อง พอน้องทำงานกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตาม แล้วแน่นอนว่าในการทำโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งมันเหมือนการเริ่มออกเดินทางเส้นทางหนึ่งไปด้วยกันพร้อม ๆ กัน แต่ละคนจะถูกวางหน้าที่ของแต่ละคนออกมา ชัดเจนไม่ชัดเจน อันนี้ขึ้นอยู่ที่ความสามารถในการวางแผนของพวกน้องแหละ ซึ่งแน่นอนว่าความคิดของพวกน้องแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน บางทีความคิดของพวกน้องบางคนอาจจะขัดกันและสวนทางกัน เกิดการทะเลาะกันเลยด้วยซ้ำวิธีการแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุดคือ น้องดึงปลั๊กทิ้ง น้องปล่อยมือ แล้วน้องก็ปล่อยให้ทุกอย่างเล่นไปดำเนินไป เพราะคนในทีมเขาไม่รับแนวคิดของเรา น้องอาจจะไม่ใช่คนแบบนี้ แต่พี่มั่นใจว่าถ้าเกิดน้องเคยทำงานกลุ่ม น้องเจอปัญหานี้แน่นอน เพราะว่าน้องเคลียร์ความคิดของน้องเองกับเพื่อนของน้องในกลุ่มไม่ลงแค่นั้น พี่บอกน้องได้เลยนะครับ ปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาที่น้องเจอแค่ในวัยนี้แล้วมันจะจบไปในทุกๆ ช่วงของชีวิตของน้อง ไม่ว่าน้องจะอยู่มต้น น้องจะอยู่มปลาย น้องจะอยู่มหาวิทยาลัย น้องจะ เริ่มทำงาน ปัญหาเหล่านี้เจอด้วยกันทั้งสิ้น ซึ่งแน่นอนปัญหาเหล่านี้เนี่ย เราต้องการคนที่มีภาวะที่เป็นผู้นำมาฟัน แล้วก็ตัดสินใจให้เกิดทิศทางหรือว่าเกิดการดำเนินการในการ ทำงานนั้นอย่างชัดเจน